และที่สำคัญนะคะ ตรงจุดนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็น ระฆังสวรรค์นะคะ ซึ่ง บนระฆังสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นระฆังของเมืองศรีหานครนะคะ สามารถตีได้3ครั้งนะคะ แต่ว่า กรุณาถอดรองเท้าทุกครั้งนะคะสำหรับท่านใดที่จะ ตีระฆังสวรรค์นะคะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ขององค์ปราสาทของหลวงปู่หินนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดภูม่านฟ้าบุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ มาชม วัดภูม่านฟ้าบุรีรัมย์นะคะ นี่ก็จะเป็น องค์หลวงปู่ทวดนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าองค์หลวงปู่ทวดนี่ก็เป็น หินอ่อน ซึ่ง องค์ใหญ่มากสำหรับองค์หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็จะมีหิน ใหญ่ รอบๆองค์หลวงปู่ทวด แล้วก็จะมีตู้บริจาคข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูรอบๆนะคะ และนี่ก็จะเป็น สถานที่ลานธรรมนะคะ ที่หลวงพ่อจะมาเทศนา แล้วก็จะมีร้านกาแฟนะคะ นี่ก็จะเป็นอีกจุดแลนด์มาร์คของวัดภูม่านฟ้านะคะ จะเห็นว่าคนเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็น วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าคนเยอะจริงๆเลยนะคะ นี่ที่เห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะสำหรับท่านใดที่หิวนะคะ ก็สามารถที่จะมา ชิมแล้วก็มา รับประทานอุดหนุนนะคะ ก็จะเป็น ของทางวัดภูม่านฟ้าขององค์หลวงพ่อแดงนะคะ เรามาดูกันนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหินก้อนใหญ่ๆ ซึ่งเราเห็นอยู่นะคะ นี่ก็จะเป็นกอง เศษหินกองเล็กกองน้อยนะคะ แล้วก็สวนสวย สำหรับ ที่มาตกแต่งที่วัดภูม่านฟ้าแห่งนี้นะคะ ก็บริเวณใต้หินก็จะเป็นต้นโพนะคะ ซึ่งปลูกไว้นะคะ จะเห็นมีคณะทัวร์นะคะ มาเที่ยวกันนะคะ นี่ก็จะเป็นรถบัสคันใหญ่เลยนะคะ จะมากันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับ รถทัวร์นะคะ ก็มาจอดข้างในนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าสวนนะคะ สวยมาก แล้วก็มีก้อนหินซึ่ง ประดับ ตกแต่ง ตรงจุดนี้นะคะ นี่ก็จะเป็น พระเจ้าชัยวรมันที่7ที่เราเห็นอยู่นะคะ จะบอกว่าพระเจ้าชัยวรมันที่7ก็คือ ท่านองค์ใหญ่มากนะคะ ซึ่งเป็น รูปในการพนมมือนะคะ สามารถที่จะมาสักการะได้นะคะ สวนสวยนะคะ มีพระอาจารย์ มันก็จะมีพระอาจารย์มาจากวัดต่างๆนะคะ ที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นสิงห์นะคะ ซึ่ง สิงห์แล้วก็ มีการแกะสลักบริเวณด้านหน้านะคะ พิเศษไปกว่านั้นนะคะ จะเป็น ระฆังสวรรค์ นี่ก็เขาจะถ่ายเป็นพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์ก็จะถ่ายรูปกับ เจ้าชัยวรมันที่7นะคะ นี่ก็จะมี ผู้คนมาเที่ยวที่นี่นะคะ หลายคนด้วยกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงจุดนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็น ระฆังสวรรค์นะคะ ซึ่ง บนระฆังสวรรค์นะคะ ก็จะเป็นระฆังของเมืองศรีหานครนะคะ สามารถตีได้3ครั้งนะคะ แต่ว่า กรุณาถอดรองเท้าทุกครั้งนะคะสำหรับท่านใดที่จะ ตีระฆังสวรรค์นะคะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะคะ ขององค์ปราสาทของหลวงปู่หินนะคะ แล้วถัดมานะคะก็จะเป็นสวนสวย นี่จะเป็นสวนนะคะ ซึ่งก็จะทำการ แกะสลักนะคะ พุทธประวัติ ของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเดินชมได้นะคะ ก็จะมีนะคะ สมเด็จพระพุทธเจ้านะคะ พระพุทธเจ้าของเรานะคะ ก็ นี่ก็จะเป็นปรินิพพานนะคะ แล้วก็ข้างบน ของหินนะคะ ก็จะเป็นทวยเทพเทวดา จาก สวรรค์นะคะ มา ลงมาประนมมือ นะคะ แล้วก็จะมีเทวดา มีพระอรหันต์นะคะ มากราบ ไหว้นะคะ ในองค์ พระพุทธเจ้านะคะ ซึ่ง นี่ก็จะเป็นหินนะคะ ที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน สำหรับสวนนะคะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ แล้วก็จะมีทางเดินนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น พระพุทธเจ้านะคะ น่าจะเป็นการโปรดนะคะ โปรด เทวดา ต่างๆนะคะ หลังจากที่พระองค์ทรง สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ข้างล่างก็น่าจะเป็น เทวดานะคะ เทวดา ต่างๆนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นการ ที่ องค์สมเด็จพระพุทธเจ้า ในการที่จะ พระองค์ทรง โปรดพยุรญาตินะคะ จะบอกว่าการแกะสลักหินนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าทำการโดย ช่างชำนาญงาน ในการแกะนะคะ สวนนะคะก็ห้ามเดินเหยียบนะคะ ก็ให้เป็น เดิน ได้นะคะ เดินบริเวณพื้นนะคะ โอ้จะเห็นว่าคนเยอะเลยนะคะ เข้ามาชม หรือเข้าไปสักการะองค์หลวงปู่หินนะคะ คนเยอะเลย นี่ก็มีฝรั่งด้วย เข้าไปชมหลวงปู่หินนะคะ ภายในอุโบสถนะคะ ก็จะเป็น องค์หลวงปู่หินนะคะ ซึ่ง อยู่ที่ อุโบสถ ของวัดภูม่านฟ้านะคะแดดอาจจะแรงนิดนึงนะคะ ก็แนะนำให้ทุกท่านนะคะ สวมหมวกแล้วก็ กางร่มมานะคะ ก็บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนสวยนะคะ แล้วก็จะมีปราสาทนะคะ องค์หลวงปู่หินนะคะ ซึ่งสามารถที่จะ เข้าไป สักการะได้นะคะสำหรับปราสาทของหลวงปู่หินนะคะ ก็จะมีบริเวณด้านหน้าก็จะขายดอกไม้นะคะ ขายดอกไม้ เพื่อที่จะทำการสักการะองค์หลวงปู่หินนะคะ แล้วจะมีแม่ชีนะคะทำการ อยู่บริเวณซุ้มต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆวัดภูม่านฟ้านะคะ ซึ่งเราก็จะพาทุกท่านนะคะ เข้ามาชมเป็นจุดๆนะคะ สำหรับวัดภูม่านฟ้านะคะ นี่ก็สวนสวยนะคะ ซึ่งก็จะแสดงพุทธประวัตินะคะ ซึ่ง ก็ได้พูดไปนะคะสำหรับพุทธประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ที่เห็นอยู่ ตรงจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปชมกันนะคะ ก็เป็น องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ในอิริยาบถ ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เจ้าชายนะคะ ตั้งแต่เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ การตรัสรู้นะคะ การขึ้นไปโปรดพระยุรญาติหรือว่าการ โปรดเหล่ามารนะคะ แล้วก็ จนกลายเป็น สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ นี่ก็เป็นบริเวณรอบๆนะคะ แล้วก็ อันสุดท้ายนะคะ ที่เราจะนำเสนอทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นการที่พระพุทธเจ้านะคะได้ ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยานะคะ ก็จะมี คนมาดีดพิณนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ท่าน พระองค์ได้สำเร็จนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณ หน้าปราสาทองค์หลวงปู่หินนะคะ ก็จะมีผู้คนนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ ในการที่จะ เข้าไปสักการะองค์หลวงปู่หินนะคะ ซึ่งองค์หลวงปู่หินนี่ก็ เป็นการปลุกเสกนะคะ จาก สวรรค์ชั้นดุสิตนะคะ ถ้าจะไม่ผิดนะคะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นองค์เหลืองหลวงปู่ฤาษีนะคะ สามารถสักการะได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ เราก็จะมีคลิปดีๆให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ